สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ
ฟ้าเปิดนะฮะเย้หลังจาก
ฟ้าเปิดมากเลยนะคะ อ่าส่วนห้อง นอนของน้องทั้งสองนะคะ ก็ หยุดชะงักไว้ก่อนนะคะ ไป
แม่ดา
เอาทางด้านหน้าองค์ปู่นะคะลานองค์ปู่สำคัญมาก
แม่ดา อะไร
เตรียมงานวันเกิดลุงช่างเนาะนะครับ
ค่ะ เตรียมงานกันนะคะ
ทำอะไรคะแม่ดา
มาดูเพื่อนๆนะคะ
ทำอะไรคะ
ก็จะมาถามว่าจะพากันไปไหน
อ๋อยายยังไม่เคยเห็นบ้านน้อง น้ำมนต์เลยว่า ลุงพลทำบ้านให้ลูกชายสวยจังเลย
อืม
ใครมายืนทำลับๆล่อๆอยู่ข้างบ้านพี่โอมน่ะ
เนี่ย ยายก็เลยว่าทำไมมันสวยดีจัง
นี่โอ้ห้องมันสวยนะคะมองแล้ว
จะได้เป็นตัวอย่างนะแม่ดา
อยู่คนในนี้เลยนะ
มองแล้วมันดูมันโล่งสวยด้วยนะคะ
ใครเห็นบ้างนะฮะคือใครเนี่ยนะครับ
เคยเห็นดูแต่ในคลิปตัวจริงไม่เคยเห็นเลย
ใครมาแอบมองใครมา ใครมาแอบมอง ใครมาแอบถ่ายลับๆล่อๆอยู่ตรงนี้
น้องน้ำมนต์น้องโอมนะคะ
ทำตัวลับๆล่อๆ
เพิ่งเห็นครั้งแรกแบบว่าเห็นจริงๆ
อ้าวนึกว่าใคร
อ้าวแล้วเสือจะไปไหนจะพากันไปไหนนี่
ก็บอกว่ายายมาดูบ้านน้องโอมน้องน้ำมนต์
อ๋ อ
เพราะว่าลุงพลเฮ็ดบ้านให้ลูกว่าคือหมูนะก็เลยสงสัยก็เลยมาเบิ่ง
กับข้าวเที่ยง
อ่ะเราปุ๊บก่อน
ทำเสร็จแล้วนะ
ไม่ได้ออกมาออกมาออกมา
สวัสดีพ่อยายถึงกระทักแบบนี้เลยเหรอ
ยายสมอนถึงกับเอ่ยปาก
ใช่
คงไม่ได้รื้ออ้าวนะครับ
คงไม่ได้รื้อนะคะเพราะว่าดูแล้วมันสวยดีนะไอเดียลุงพลนะคะ
อืม
เอา
ไม่เหมือนใครนะสไตล์นี้น่ะ
นี่แหละสไตล์ลุงช่าง
ไม่มีใครเหมือน
ไม่เหมือน
ดูแต่ในคลิปไงดูแต่ในคลิปมันก็ไม่เห็นตัวจริงใช่ไหมพอเห็นจริงๆแล้วมันสวยมาก
อืม
สวยไม่เหมือนใครเนาะ
อืม
ยายก็ดู
แล้วยายคิดว่า ต้องทำเพิ่มเติมต่อไปอะไรยังไงอีกไหมเนี่ยนอกจากตัวบ้านที่เป็นห้องนอนน้องน้องโอมกับน้ำมนต์เนี่ย
อืมเหรอ
ถ้าเป็นไอเดียยายเออถ้าเป็นไอเดียถ้ายายสามารถออกความคิดเห็นได้นะยายจะทำยังไงต่ออ้าว
ถ้าเป็นยายเหรอ ถ้าเป็นยาย
เออ
ต้องต่อข้างหน้ามาอีกไหม
เอาแล้วแต่ยายสิอันนี้ให้ยายออกความคิดเห็นนั่นเนี่ย
เนี่ยถ้าเป็นยายนะ ต้องทำไอ้นี่ลงมาข้างข้างล่างมาอย่างนี้นะ
อะไรระเบียง
เอ่อ
หลังคา
เออหลังคาลงมาอย่างเงี้ย
หลังคาจากไหนจากข้างบนนู้นเหรอ
จากจาก อ่าข้างบนให้มันเจิดลงมาข้างล่างแบบนี้นะนิดนึงบอก
ให้ตรงแนวลงมาอย่างงี้บ่
ให้มันดิ่งลงมาข้างล่างนิดนึง
มัน
อยากมีดาดฟ้าไหม
ให้
มีสิคะ
อยากมีชั้นลอยไหม
มี
อยากมีโรงรถไหม
ก็ถ้าอยากมีโรงรถหรอ
เออ
ถ้ามีโรงรถมันก็ต้องสร้างขึ้นอีก
เออนั่นแหละก็ถามไอเดียยายไง
มันต้องสร้างอีกถ้ามีโรงรถ
เพราะยายเป็นลูกเจ้าของกิจการก่อสร้างเมื่อตอนในอดีตนะเนี่ยไม่ธรรมดานะเนี่ย
อ๋อเหรอคะ
เออ
แต่ถ้าแม่ดาว่านะถ้าแม่ดาว่านะ ถ้ามีงบประมาณอีกนะ
อืม
ก็จะต่อออกมาอีกห้องนึงแล้วก็จะเป็นแบบนั้นอ่ะมันก็จะเป็น
อืม
เป็นแบบนี้เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นเหมือนบ้านน็อกดาวน์นี่แหละ
อืม
ถ้าเราต่อออกมาอีกห้องนึงเนาะหลังคามันก็จะมาแบบนี้เนาะมันก็จะ
อืม
ก็นี่
เออมันก็จะได้อีกห้องหนึ่งนะนี่แล้วมันก็จะสมบูรณ์แล้วมันก็จะสวย
ต่อ ให้หลังคามันอยู่ตรงข้างหน้านิดหนึ่งนะคะ
นี่เพราะว่าตอนแรกนะคะตอนแรกเริ่มต้นนะก็จะเป็นบ้านน็อกดาวน์เนาะเป็นบ้านน็อกดาวน์แล้วก็ยกขึ้นนะคะยกขึ้นต่อเสา แล้วก็ต่อออกไปเป็นห้องน้ำห้องน้ำห้องครัว
แต่ถ้าเหมือนมา
ต่อออกไปเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ
ไอเดียยาย
แล้วก็เพราะว่างบน้อยนะคะก็ค่อยๆประติดประต่อออกไปทีละ
โอเคนะคะ
ห้องทีละชั้นนะคะ
เดี๋ยว เราจะพายายสมรนะฮะไปเดินเที่ยว
นี่แหละ แม่ดาถึงบอกว่าเดี๋ยวถ้ามีงบประมาณอีกก็ต่อออกมาอีกห้องหนึ่งเนาะต่อออกมาทางด้านหน้าอีกห้องหนึ่ง
หมู่บ้านยูทูบเบอร์นะเพราะว่าแกไม่ได้มานานแล้วนะครับผม
ว่าบ้านใครเหลืออยู่มั่งนะคะตอนนี้เหลือกี่หลังนะคะ
มันก็จะเป็นมันก็จะสมบูรณ์เหมือนแบบนี้แหละนี่ มันก็จะเป็นบ้านสมบูรณ์แบบนี้เนาะ
เดินเร็วๆหน่อยยายสมรอย่าเดินช้าจะครบแปดนาทีแล้วเนี่ยคลิปเนี่ย
เราก็ขี่รถนะคะ
ของยายก็จะได้ขึ้นคลิปใหม่แล้วจ้ะ
ให้สวเขาเดิน
ก็ทำไปตามงบนะคะทำไปตามงบนะคะงบมีน้อยก็
พายายชมบ้านยูทูบนะคะไปดูบ้านเหลืองของพี่เสือไป
ค่อยๆต่อไปนะคะ
ก็บ้านเราไปแล้ว อันนี้ของแม่นิ่มนะคะ แฟมิลี่นะคะ ตัดแม่อยู่ใต้ของ
เอา
มาดูนะว่ายายสมรจำได้หรือจำไม่ได้นะคะ
มาทำอะไรเนี่ย บ้านแม่ดาเอาเสือพาไปยังอยู่เหรอ เสือพาไปยังอยู่
ปุ๊ มานี่สิช่วยเคลียร์ให้พี่หน่อย
อะไรเสือพาไปทำไมไม่อยู่
ถามว่าบ้านเสือพาไปยังอยู่ยังอยู่เหรอดูที่
ไม่อยู่แล้ว
โอ้โห
ว่าจะย้ายไปเหมือนเขาแล้ว
พูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงยายสมร
ว่าย้ายกลับสุรินทร์หรอ
โอ้ย
เห็นช่องดังโอ้
ไม่เคยดูช่องเขาบ้างเนี่ย้
โอ
เขาไลฟ์สดทุกเช้าทุกเช้า
พี่สมร
บ้านเพิ่นคืองามแท้
พี่สมร หอบผ้าหอบผ่อนมาอยู่กับเสือเหมือนเดิมเลย
อู้
เขาไลฟ์สดทุกเช้าหน้าบ้านอ่ะมีการถามว่าบ้านเสือยังอยู่เห
ยอยู่ตรงไหน
ไม่ได
อ้าว
รอ
้
ลูกคอยไห้อยู่ในห้อง
เออไม่เคยดูละมั้งเนี่ยสงสัยไม่เคยดูบ้านเขาเลยละมั้งเนี่ย
เปิดแม่
โอ้ย แม่แม่เปิดประตูให้หนูหน่อย
โอ้ยไปหมดแต่ว่าเอ้า
ไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอก
แล้วยาถาม
แม่แม่เปิดประตูให้หนูหน่อย
ถางแล้วเดินไปดูนะเขาถางแล้ว
ไหน
นี่ไงออกมา
ไม่ไก่พอมีลูกไหมเนี่ย
มีตั้งหลายลูกนะแม่ดาเก็บไปกินทุกวันนั่นน่ะ
แม่แม่อยู่แม่ดาก็
หายหายไปสองวันเพิ่งกลับมา
โอ้มะละกอ
เฮ้ยอะไร
โอ้โห
โอ้ยถึงกับวิ่ง
ทำเอาตื่นเต้นตื่นเต้น
ยายสมอนพายายสมอนเลาะนะคะ อะไรวิ่งอะไรกัน
บอกกับงามมะละกอกับงามเนาะ โอ้บ้านเสือพอไปเขาต่อมาข้างหลังอีกเจ็ดสวยมากเลยนะเจ้า เมื่อไหร่จะทำ
จะทำเป็นห้อง
สิแล้วก็ทำหน้าตื่นตะลัง
เนี่ยนะ
ฮะ
ตื่นตะลึงแล้ว
ไปแล้วไปแล้วเสือ
ฉันตะลึงแล้วก็เจ้าไม่เห็นมาถ่าย
เดินไปอยู่ใกล้ๆเลย
เอ้า
ทำตรงเร็วๆ
อืม
ถ่ายให้ยายหน่อยยายตะลึงมะละกอ
เอ้า โอ้โห
นี่
มะละกอลูกโตมากมาก
รู้ไหมว่าใครเป็นคนปลูก
เข้าไปนั่งใกล้ๆเลย
เขาบอกแล้วเขาบอกว่าเสือเสือบอกว่าไม่ได้
เข้าไปนั่งใกล้ๆเลยเร็ว
คนลูกดกนะปลูกก็จะดกแบบนี้แหละ
ป้าพี่น้องมึงแน่
เดี๋ยวไปนั่งใกล้ๆแล้วจะทำปกแล้วจะทำปกแล้ว
อืม
โอ้โห
มันมองเห็นที่ไหนล่ะ
มะละกอ ฮะ
มันต้องหันอีกข้างนึง
นั่งลง นั่งลง
ยายนั่งฝั่งสวนมันต้นมัน แล้วก็หันหน้าเอ
ฮะเอาเอา
อทำคลิปทำ YouTube มันดูแบบฉลาดหน่อยนั่งลงไปข้างล่างอีกลงไปอีกไม่งั้นมันมองเห็นมะละกอที่ไหนแล้ว
โอ้ ค่อยจะล่วงลงไปข้างล่าง
โอ้
ก็จับไว้ส
ย
โอ้
ิ
ยมะละกอ
อ่า
ลูกดก
เดี๋ยวเดี๋ยวกดปกให้กดปกกดอ่ะ
อ
โอื
มพี่สมร
้
หน้าทำหน้าโตโต
เห็นถึงกับตาโตแล้วนะเนี่ย
โห
เบิกตาเบิกตา
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยทำไมมันใหญ่อย่าง
เดี๋ยวเหลือกล้องมนโอบด้วยเหลือกล้องเสือพาไปเหลือกล้องยายสมอนอีก
ตะลึง
อ้าปากงาบเลยพี่สมร
อาปากใหญ่ๆ
อ้า เออนั่นแหละ
อาปากใหญ่ๆใหญ่กว่านี้อีก
ตะลึงมะละกอแม่ดา โอ้ยคือหลายคัก
โอ้ยนี่นี่นี่มามาตะลึงกับเตยหอมนี่มันตะลึงกับเตยหอมนี่งามแล้วนี่
โอ้ ย ไอ้น่ากระซุกแล้วนั่น
มัน
อู้ตะลึงตะลึง
มัน อันนี้มันยังไม่หายนะมันเป็นเพี้ยต้อง
โอ้เตยหอมเพิ่นกินได้
เตยหอมงามแล้ว
โอ้เตยงามนี่น่ะน่ะ
นี่ที่สำคัญนะ มาดูสิคนพัฒนาด้านหลังนี่สวยแล้วนี่โอ้โห มาถึงนี่เลยนะคะนี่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  พัฒนาอุ้ยมีปลาตัวใหญ่ด้วย อืม เอาเอาข้าวมาเทให้ ปลานะคะปลาก็มากินข้าวนะคะ ปูปลาก็มากินข้าว อุ้ยตกใจหมดคิดว่างู อันนี้ก็จะเป็นครัวนะคะครัวที่ ครัวที่อะไรนะ ครัวที่แม่ดามาอ่า
จะย้ายบ้านย้ายวันไหน
เขาเรียกว่ามาทำอะไรนะ
อ๋อ
มาทำอยู่บ้านสีชมพูเนาะเพราะว่าหลังบ้านของแม่ดาอยู่ตรงนี้นะคะนี่อยู่กับป้าไทยบ้านเนาะอยู่หลังเดียวกันนะคะกับป้าไทยบ้านอยู่ติดกับเสือแต่เรายังไม่มีห้องน้ำห้องครัวนะคะอุ้ยเตยหอมสวยงามมากเลยนะคะหอมหอม หอมจริงๆ นี่
ที่จะยกไปแล้วนะคะ ชั้นลอยก็ยังไม่
คือคือต้องเจาะออกเนาะเพราะว่า ห้องน้ำจะไม่ได้เอาไปเนาะห้องน้ำจะไม่ได้เอาไปก็จะเอาไว้แบบนี้นะคะนี่ก็จะเจาะแบบนี้เนาะ
ไปด้วยเหรอคะ
ก็จะเจาะแบบนี้
ไม่ได้ทุบใช่ไหม อ๋อแยกเป็นส่วนส่วนไปใช่ไหม อ๋อกำลังตัด เลื่อยตรงนี้ออกก่อนใช่ไหม
จะยก ยกบ้าน อ๋อ เขาใส่เหล็กไว้ด้วยนะคะ นี่เขาเขาเจาะ ตัดออกจากห้องน้ำกับ ตัวบ้านนะคะแล้วก็ เอาเหล็กมาใส่แล้วนะคะ
เสือพาไปแล้วบ้านใหญ่
พอรู้ว่าจะยกไปก็ใจหายเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี ดูเหมือน
ยังบ่มาอยู่
ดูเหมือนมัน
ลุง บอกว่ามายกไปเลยเด้อคุณว่า
พูดแล้วน้ำตาจะไหลนะคะ ดูเหมือนมันเศร้าๆเนาะ แต่เขาก็เอาเสานะคะนี่เอาเสามา ตั้งไว้ให้แล้วนะคะ เพราะว่ามันต้องตัดแยกออกนะคะนี่ มันต้องตัดแยกออก แยกออกตรงนี้เนาะ แล้วก็มันก็มีเสานะคะนี่ แม่ชัยก็เอาเสามาตั้งไว้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าโรงรถนี้ไม่ได้ยกไปนะคะ โรงรถนี้ไม่ได้ยกไป ก็ยังเอาไว้เหมือนเดิม ก็เลยเอาเสามาใส่ไว้แล้วนะคะนี่ เอาใส่มาเสาไว้เลย เอาเสามาใส่ไว้แล้วเนาะ เพราะว่าส่วนนี้ก็จะตัดออกไปนะคะนี่ ส่วนนี้ก็จะตัดออกไป ก็ส่วนนี้ก็ยังเหลืออยู่นะคะ พอพูดแล้วก็ใจหายน้ำตาจะไหลเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี ส่วนห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเขาก็นี่ใส่เหล็กไว้แล้วนะคะ ใส่เหล็กดามไว้แล้วนะคะ ก็มันก็จะยังอยู่เนาะ ก็จะยกตัวบ้านไป ห้องน้ำก็ยังอยู่ โรงรถนี้ก็ยังอยู่นะคะ ใจหายเหมือนกันค่ะ น้ำตาจะไหลเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ